สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เออเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอนน้องก่อนนิดนึง อยากสวัสดีเป็นทางการ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจอเจอกันเช่นเคยนะคะ กับวีนัททีวีพูลและขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JustTalk บันเทิงของเรานั่นเองอ่าและวันนี้วีนัทนะคะ ก็จะมาแบบว่าแทนที่พี่บ้าจ่าง เพราะว่าพี่บ้าจ่างก็คือตอนนี้ก็คือติดแฮชแท็กทวิตเตอร์ พูดได้ไหมอ่ะ พูดได้ไหมไม่พูดดีกว่า เอาเป็นว่าพี่บ้าจ่างตัวนี้ก็คือติดผู้ชายแล้วก็ไม่มาทำงาน <laughs> มันเป็นความสะใจคุณผู้ชมค่ะเออนะ มันเป็นความสะใจแล้วเราก็มาแทนที่เลย แล้วก็วันนี้นะคะมาพบกับวีนัทในรายการ JustTalk บันเทิงคำว่า JustTalk บันเทิงก็แปลว่าเมาใช่ไหมคุณผู้ชม แล้ววันนี้ก็มีเรื่องเมาแบบว่าสุดแซ่บแล้วก็แบบอืม พูดได้คำเดียวว่า อืมนะนะ เออวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของพี่อั้มอธิชาติ ก่อนหน้านี้นะคะ พี่อั้มอธิชาตินะคะ ใส่เสื้อกล้ามสีขาวแล้วก็สวมหมวกสีดำแล้วก็พร้อมกางเกงขาสั้น สั้นแบบว่าเออนะนะ แบบว่าพกเขาเรียกว่าพกข้าวหลาม พกข้าวต้มมัด พกอะไรที่มันเป็นกับข้าวมากินตลอดเลยอ่ะ นี่คือไปออกกำลังกายทำไมพี่อ้ำต้องพกของกินน่ะ เออ มันทำให้คุณผู้ชมแล้วมันก็ดิฉันวีนัทด้วยตัวดีเลยก็คือหิว ออกกำลังกายไปด้วยกะว่าจะลดหุ่นไงพอไปเจอกับโครงกับข้าวแล้วมันก็นะมันอดใจไม่ได้ น้ำลายมันไหลคุณผู้ชม เออ แล้วก็ได้สอนพี่นัทมีเลียในการเล่นสเก็ตบอร์ด เหมือนอารมณ์ประมาณว่า อี พี เนี้ยน่าจะเป็นการลง YouTube หรือเปล่า น่าจะเป็นการลง YouTube ของ ของพี่อั้มอธิชาติ โดยมีเขาเรียกว่าไงแคปชั่นของโพสต์ที่ว่า เป็ดสลาลมคัดแรกก็จะล้มลุกคลุกคลานปีกหักปักฟุตบาทเล็กน้อย เออนะกดติดตามได้นะคะ แล้วก็จะมี อี พี สอง อีกอ่ะคุณผู้ชมไปดูได้ ดูแล้วก็คือแบบแซ่บเดี๋ยวดิฉันขอใบ้นิดนึงว่า นะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ เออนะนะ ไปดูได้ใน Instagram เลื่อนเลย เจอแน่นอนแล้วก็จะได้เห็นแบบว่าพี่อ้ำได้ถือสเก็ตบอร์ดด้วยแล้วก็พกข้าวต้มมัดพกข้าวหลามมากินตลอดอิจฉาพี่นัทมีเลียเนาะอยากเกิดเป็นพี่นัทมีเลียจังเลยอ่ะจะต้องทำยังไงคุณผู้ชมค่ะนะวีนัททีวีพูลแล้วก็นัทมีเลียอุ้ยดูสิชื่อก็เหมือนกันอ่ะดิคุณผู้ชม นะพี่อ้ำค่ะ นะอยากไปทำคุณใส่จังเลยฉันรักเขาฉันรักเขาคุณผู้ชม เออเลิศวันนี้วีนัททีวีพูลก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ เขาเรียกว่าไงกดติดตามให้เพจทีวีพูลแล้วก็ YouTube TVPOOL Official ด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปแดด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 วู้เลิศ